สวัสดีจ้า พี่ป้าน้าอาน้องนุ่งทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ มาแล้วจ้า มาแล้ว แม่เวียงพ่อบุญพาแซ่บมาแล้วจ้า มื้อนี้แม่เวียงสิมีข่าวมาแจ้งสู่พี่น้องฟังเด้อ แม่เวียงกลับมาเฮ็ดช่องเจ้าของแล้วจ้า กลับมาเฮ็ดช่องเจ้าของแล้วเนาะ กะห่างหายจากช่องเจ้าของไปประมาณเดือนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งหรือเดือนกว่าๆ นี่กลับมาแล้วเด้อ พี่น้องป้องปายผู้ใดคิดฮอดยายเวียงกะยายเวียงกลับมาแล้วเด้อจ้า บ่แม่นยายเวียงว่าเฮ็ดช่องนั้นช่องนี้เฮ็ดให้พี่น้อง FC สับสนเนาะพี่น้อง ก็คือว่าเนาะ คือที่ยายเวียงเว้าให้ฟังล่ะว่า บ่าวค้อเพิ่นไปเฮ็ดงานเนาะ กะอย่าว่ายายเวียงเว้าแต่เรื่องเก่าๆ เด้อ กะย้อนมาอีกจักหน่อยเนาะ สาเหตุที่ว่าบ่าวค้อเพิ่นไปเฮ็ดงานแหละ เพิ่นว่าอยากให้แม่เฮ็ด ก็มันบ่คือช่องเจ้าของเนาะ ยายเวียงว่าเอาช่องเจ้าของดีกว่า ยายเวียงกะบ่เว้าหลาย บ่เว้ายาว ยายเวียงก็สิพาพี่พาน้องมากินหยังมื้อนี้ พี่น้องฮู้บ่ กินมาม่าค่ะ มาม่า ต้มมาม่า พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง ยายเวียงให้เบิ่งเด้อ ต้มมาม่าพี่น้อง ยายเวียงซื้อมาม่า ซื้อมาม่าเปื่อยมา บ่มีเครื่องปรุง บ่มีหยังดอก แบบมาม่าเปื่อยๆ จั่งซี้ นี่ยายเวียงมาต้มใส่ ก็ต้มใส่ลูกชิ้น มีลูกชิ้น พี่น้องเบิ่งก่อนนะ มีลูกชิ้นนะพี่น้อง มีลูกชิ้น มีกุ้งจ้า ก็มีปลาหมึก ก็มีผักกาด พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง มีผักกาด ยายเวียงก็ใส่พวกพริกป่น ผงชูรส กะใส่ผงปรุงรสจักหน่อยเนาะพี่น้อง กะใส่บักนาว กะปรุงเครื่องด้วยที่เครื่องต้มยำเฮานี่แหละพี่น้อง กะตามใจชอบเนาะ อยากใส่อันใดกะใส่ <laughs> มื้อนี้ยายเวียงกะใส่กุ้ง ใส่ปลาหมึก ใส่ลูกชิ้น ใส่ผักกาด มาจ้า มาแซ่บๆ นำกันเนาะ พี่น้องเห็นบ่เนาะ มาเด้อจ้า กินนำกัน ตอนแรกว่าค้อว่า สิโทรมาหาว่าสิมาเล่นนำว่าซั้น เพิ่นเลยไปธุระก่อน เพิ่นว่าสิเข้ามาอยู่ช่วงใดก็บ่รู้ แต่ว่าสิมามื้อนี้ล่ะว่าซั้น แล้วเวียงก็สิถามลูกเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดช่องเพิ่นต่อบ่ หรือเพิ่นจะเฮ็ดงาน ก็ให้เพิ่นมาแจ้งกับพี่น้อง FC ฟังทุกคนเนาะ ช่องของเพิ่นเนาะ ก่อนสิเอาช่องไปส่ง คืนไปคืนเจ้าของช่องเพิ่นเนาะ แล้วเวียงก็สิเฮ็ดช่องของยายเวียงต่อนี่ล่ะพี่น้อง พี่น้อง FC ผู้ใด อย่าลืมยายเวียงเด้อ ยายเวียงกลับมาแล้ว เป็นกำลังใจยายเวียงคือเก่าเด้อจ้า เวียงใส่ส้อมพี่น้อง ยายเวียงใส่อันนั้นบ่เป็น ใส่อันตะเกียบบ่เป็น บ่เก่งเด้อล่ะ คล่องคอดีพี่น้อง จะสายเนาะ ก็บ่สายพี่โมง บ่ายโมง เกือบบ่ายโมงแล้วพี่น้อง เที่ยงกว่าแล้ว พี่น้องอยู่ยังบ่น้อ ยายเวียงกลับมาแล้วเด้อจ้า มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะพี่น้องวันพักผ่อน นอนพักผ่อนให้เต็มที่หิวแล้วก็ลุกขึ้นมากินเด้อ หิวก็มาหายายเวียงก็ได้ กินน้ำหมากยายเวียงก่อนก็ไปนอนต่อเนาะ ปลาหมึกต้มแล้วหดเข้า <laughs> คล่องคอพี่น้อง หน้านี้กินร้อนๆดีแล้วเนาะ หาโรคหน้าภัย ลองหาทิชชู่พี่น้อง หมุนเอาเลยพี่น้องกินหลายๆ พี่น้องก็สิว่าเดี๋ยวก็แล่นไปช่องนั้นเดี๋ยวก็แล่นไปช่องนี้ ยายเวียงก็บ่อยากแล่นดอกเนาะยายเวียงก็อยากอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งคือกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นอันว่ายายเวียงอยู่ช่องนี้ อยู่ช่องของเจ้าของ ไปตลอดจ้า จะบ่เปลี่ยนแปลงแล้ว รักเดียวใจเดียวแล้วเนาะ <laughs> ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนนะจ้า ที่เป็นกำลังใจยายเวียงเนาะ ที่ส่งกำลังใจยายเวียง เวียงก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนเด้อ ที่กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามยายเวียง ให้เวียงพอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อไปเนาะ ยายเวียงสู้แล้วพี่น้อง ยายเวียงจะสู้แล้วค่ะ จะรักเดียวใจเดียว จะอยู่ช่องนี้ตลอดจ้า ให้สัญญาค่ะ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ